หากใครกำลังมองหารถที่คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่ ดูให้จบ เพราะคันนี้หายจากป้ายแดงไปมากกว่า ห้าแสน บาท ที่สำคัญผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ประจำ channel เพชรยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันกับน้องหนูเล็กอีกแล้วค่ะ ที่นี่ที่เดิมเลยบริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับพี่ๆหรือลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้รถมือสองสภาพสวยเกรด เอ คัดมาแล้วนะคะ ไว้ใช้งาน สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ ก่อนชมคลิปนะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ติดตามให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้หนูเล็กมีรถบอกเลยว่าเป็นรถในตำนาน อยู่กับเราทุกยุคทุกสมัยเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับเจ้าด้านหลังนี้เลย Toyota Altis ค่ะ คันนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวสวยมากค่ะคันนี้ กระจังด้านหน้าสวยๆเลยนะ ได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลย ขออนุญาตแจ้งราคานิดนึง ราคาจึ้งใจแน่นอนนะคะ คันนี้แค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน หายไปจากป้ายแดงถึง ห้าแสน เลยทีเดียว เลขไมล์ สองแสน กว่าโล ไม่เป็นปัญหาเลย เพราะ Toyota Altis วิ่งไปได้เป็นล้านโลนะคะ เดี๋ยวเราเล็กพาชมสภาพรถว่าไมล์ สองแสน รถจะสวยขนาดไหน มาชมกันเลยพี่ๆขา ด้านหน้าค่ะ ไฟหน้านะเขาให้เป็นไฟฮาโลเจนมาเป็นไฟหลอดไส้ แล้วมีไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวไฟหรี่ในชุดโคมเดียวกันเลย แล้วเจ้าของเดิมนะคะเอาไปตกแต่งโครเมียมนะ แต่งตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็ลิ้นตรงนี้ แต่งมาให้ด้วยเพิ่มความสวยงามเพิ่มกิมมิคให้กับตัวรถมากขึ้น ล้อแม็กคันนี้ค่ะได้เป็นสี two-tone สีเทาปัดเงานะคะ แล้วก็ยางได้เป็นยาง Bridgestone ด้วย ตัวสัปดาห์ยางคันนี้จะเป็นสัปดาห์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะนี่ สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ ดอกยางลึกสะพานยางยังเหลือๆค่ะ ช่วงล่างไม่มีสนิมค่ะ สภาพสวยเดิมรับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน ด้านข้างเขาจะติดโลโก้ Duo วี วี ที ไอ ตัวเครื่องไว้ตรงนี้ด้วย เหลี่ยมสันตัวรถเห็นได้ชัดว่าคมชัดอยู่ไม่มีรอยบุบลักยิ้มเลย กระจกมองข้างค่ะสีขาว ตกแต่งโครเมียมมาให้ พร้อมไฟเลี้ยวติดมาให้แบบนี้ ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย ฟิล์มติดมาให้แล้วด้วยค่ะ คันนี้ตัว E เนาะ กุญแจจะได้เป็นแบบไขไป ภายในนะคะ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้าง ฝาประตูฝั่งซ้ายนะคะ หัวน็อตค่ะ ไม่มีรอยหมุนคันไขสภาพเดิมเนียน แล้วแผงประตูสีดำของเขาสวยใหม่มาก รอยถลอกไม่เห็นเลย ตรงนี้เป็นผ้านะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกเนาะ ตกแต่งสีเงินมือเปิดโครเมียมทั้งอันสภาพสวยเดิมจริงๆนะคะ ตัวสีเดิมเนียนบางมากๆ แล้วตรงนี้ค่ะ นี่ เป็นโมเดลนะคะ ปีนะคะ ปีเป็นเดือนเมษาเนาะ ปี สองพันสิบเจ็ด เสาบี หัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขสีเดิมเนียนมากนะคะ พี่ๆขา ด้านหลังค่ะ ฝาประตูฝั่งซ้ายนะคะ เราจะไล่ให้ดูทีละฝาประตูเลยทีเดียว หัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันค่ะ สภาพเดิมๆสวยๆ แผงประตู สวยใหม่มาเลยแบบนี้นะพี่ๆขาและที่สำคัญนะ บานนะคะของของตัวประตูนะคะ บานกระจกเป็นโตโยต้าทุกบานเลยนะ เรียกได้ว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษารถได้ดีมากๆเลย ในส่วนของไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ สวยเลยไม่มีสะเก็ดหินนะคะ ฝากระโปรงเนี่ยตรงขีดกลางเขาจะมีโครเมียมตกแต่ง รุ่น หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ตัวสอนไม่หล่นหาย เซ็นเซอร์มีมาให้แล้ว ด้วยกัน สอง จุดนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายก่อนหาไม่เปิด หาไม่เจอ เปิดจากรีโมทเลยนะ อ่ะ นี่ ด้านหลังโครงสร้างค่ะ ไล่จากตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ โครงสร้างไล่มาเลย ด้านท้ายไม่มีรอยบิดเบี้ยว ไม่มีผิดรูป สภาพมาเดิมๆนะ ตัวยงตัวยางไม่เปื่อยไม่ยุ่ยค่ะ โคมไฟเดิมคอตโต้มาเลยนะคะ ไล่ให้ดู หัวน็อตค่ะ ฝากระโปรงไม่มีรอยหมุนค่ะ ฝาท้ายแท้ ฝาท้ายแท้เดิมแบบนี้เลยนะคะ แผ่นกันความร้อนใหม่ใช้งานได้ยาว ช่องเก็บสัมภาระกว้างมากนะคะ เป็นจุดเด่นอีกข้อหนึ่งของเจ้า Toyota Altis เลยว่า เขาให้ช่องเก็บสัมภาระมาใหญ่นะคะ จุกระเป๋าเดินทางได้เยอะเลย แล้วด้านหลังนะคะ ยางอะไหล่ล้ออะไหล่มีให้ครบถ้วน เครื่องมือมีให้นะคะ ไอ้พวกแม่แรงมีให้อยู่แล้ว เดี๋ยวเครื่องมือถุงอุปกรณ์เดี๋ยวหนูเล็กใส่มาให้ครบชุดแน่นอน ด้านหลังไม่มีสนิมค่ะ ไม่มีร่องรอย ไม่มีอุบัติเหตุจมน้ำมาอย่างแน่นอน สภาพนี้รับประกันความสวยความเนียนให้พี่ๆเลย ด้านหลังนะคะ กระจกนี่ติดไล่ฝ้ามาแล้ว ไฟเบรกดวงที่สามมีให้ครบพร้อมเลย มาชมกันต่อค่ะ ด้านขวานะคะ ฝาประตูฝั่งนี้นะคะ อ่ะดูเบาะก่อนก็ได้นะ ตากล้องมองนะ จะดูเบาะก็ได้เลย เพราะมันสวยใหม่ขนาดนี้ เฮ้ยเบาะสวยจริงๆ ด้านหลังเหมือนแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยคุณพี่ขา หัวหมอนมีมาให้สามตำแหน่งเบาะผ้าแต่ไม่มีฝุ่นฝังเลย สภาพเดิมมาก เจ้าของเดิมปูพรมเป็นสีแดงมาให้แบบนี้เลยนะ ถ้าไม่ชอบถอดมาเดี๋ยวหนูเล็กเอาเอง แต่ถ้าชอบเอาไปเลยค่ะแถมให้นะคะ นี่มีที่ชาร์จแบตมาให้สองที่แบบนี้ด้วย หลังคาเขาให้เป็นสีเบจสะอาดสะอ้านมาก ไม่มีรอยยันเจิมเลยสวยเนียบมากๆเลย โครงสร้างนะคะ ด้านขวาหัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขค่ะ เรียบเนียนกริบมาเลยคันนี้พี่ๆ แล้วเครื่องพันแปดนะวิ่งได้ตั้งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้านะคะ นี่มีที่ล็อกเด็กด้วย รับประกันเลยว่าวิ่งไปต่างจังหวัดสบายมากๆนะคะ แทบจะไม่ต้องพักรถเลยก็ได้ มาถึงฝั่งนี้เลยนะคะ ฝั่งคนขับกันบ้างมา เพิ่งจะสังเกตเห็นคันนี้ติดฟิล์มให้เป็นฟิล์มลามิน่านะคะ แล้วตัวฟิล์มสภาพยังใหม่ไม่เสื่อม เพราะฉะนั้นขอร้องอย่ามาบอกหนูเล็กนะว่าติดฟิล์มให้ใหม่หน่อย ไม่ติดนะ ฟิล์มเดิมยังใหม่อยู่นะคะ แผงประตูสวยเดิมค่ะ เดี๋ยวให้ของแถมอื่นแทนดีกว่าเนาะ มือเปิดได้เป็นโครเมียมแบบนี้ตกแต่งนะคะ ตกแต่งเป็นลายสีเงิน แล้วก็กระจกออโต้มีแค่ฝั่งคนขับเท่านั้น ช่องสำหรับใส่แก้วน้ำนะคะ แล้วก็อ่ะหัวน็อตค่ะ ไม่มีรอยหมุนขันไขเช่นเดิม เนียนจริงๆคันนี้เจ้าของเดิมรักษาดีจริงๆ เบาะด้านหน้าคู่หน้าสวยใหม่มาก ปีกเบาะไม่มีลมชำรุดค่ะ เบาะสีดำเดินตะเข็บได้สีเทาเข้มๆเลย ขออนุญาตเข้าไปนั่งข้างในนะคะ จะได้เห็นกันว่า อันนี้หนูเล็กนะ สูงประมาณร้อยเกือบหกสิบแล้วกันอะมาตรฐานหญิงไทยหน่อย จริงๆไม่ถึงหรอกนะคะ สตาร์ทรถให้ชมเลยนะคะ พวงมาลัยนี่ค่ะ พวงมาลัยสภาพสวย ปรับสภาพให้เรียบร้อยพร้อมใช้เป็นแบบสามก้าน แอร์แบ็กจัดมาให้เจ็ดใบ มัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายมีโหมดควบคุมตรงนี้ หน้าจอเรือนไมล์แสดงนะคะ ตัวเลขมาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบสี่ กิโล อย่างที่บอกว่า Toyota Altis เขาวิ่งกันได้เป็นล้านโล ไม่อย่างนั้นแท็กซี่ไม่เอาไปใช้แน่นอน ความอึดความถึกความทนของเขาให้เป็นอันดับหนึ่งเลย แล้ว maintenance บอกเลยว่าง่ายมาก หาที่ซ่อมก็ง่าย อะไหล่ก็ถูก ดูแลก็ง่าย อย่างหนูเล็กเป็นผู้หญิงแบบนี้ค่ะ แทบจะไม่ได้ดูแลรถ แต่รถ Toyota Altis เหมาะมากๆสำหรับผู้หญิงแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่ดูแลรถเป็นอย่างดีก็ยิ่งดีเยี่ยมเลย มาเข้ามาข้างในนิดนึงนะคะ หน้าจอวิทยุเขาจะเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้นะ แล้วก็ตัวเครื่องเสียงเขานะ ตามสไตล์ Toyota Altis ละค่ะ เขาให้มาเป็นเครื่องเสียงแบบกดปุ่มนะ แต่สามารถที่จะเชื่อมบลูทูธได้ หรือว่าจะเชื่อมต่อนะคะ เสียบนี่ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ยู เอส บี ตรงนี้ได้เลย ฟังเพลงในโทรศัพท์ได้นะ แอร์ได้เป็นอนาล็อกปรับได้ สี่ ระดับด้วยกัน ตรงนี้ที่ชาร์จ อ่ะเขาเรียกปลั๊กไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ค่ะ เผื่ออยากจะเอาปลั๊กไฟไว้เสียบกล้องนงกล้องหน้าอะไรก็ได้เลย ตัวเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดค่ะ เป็นเกียร์แบบขั้นบันได ฐานเกียร์เป็นสีดำเงา piano black ค่ะ ตัวเกียร์สวยใหม่ไม่มีรอยถลอกเลย มีโหมดสปอร์ตให้ด้วย ช่องสำหรับใส่แก้วน้ำมีให้สองช่อง แล้วก็ตรงนี้มือเบรกเขาจะเป็นก้านยกค่ะ กระจกด้านนี้ไม่ได้ตัดแสงออโต้แต่ถามว่าใช้งานได้ดีเป็นปกตินะ อ่ะ ตัวม่านบังแดดสะอาดสะอ้านมากนะคะ มีกระจกให้สองฝั่งนะคะ พี่ๆ ไฟหัวเก๋งติดเป็นปกติ แอร์เย็นฉ่ำฟังเพลงเพราะแน่นอนคันนี้ คอนโซลคอนโซลได้สีดำสนิทเลย เดี๋ยวพาไปชมฝากระโปรงกันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้เนี่ยตัวเครื่องจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี วิ่งได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะพี่ๆ รับประกันอย่างที่เรียนแจ้งเลยเป็นเครื่องสี่สูบ เครื่องบล็อกเดิมบล็อกเดียวของโตโยต้าเลย เพราะฉะนั้นความอึดถึกทนนะคะไม่ต้องห่วง คันนี้ได้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ ค่ะ สี่สูบเรียงแถวฝาครอบเครื่องอยู่ครบ ไม่แตกไม่หักสภาพสวยเดิมมาแบบนี้ รับประกันเครื่องไม่เคยถูกถอดเปลี่ยนสภาพมาเดิมๆ ไม่มีรอยรั่วเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใดค่ะ จุด คิว ซี บางตำแหน่งยังเห็นอยู่ บางตำแหน่งหายไปเพราะรถปี สองพันสิบเจ็ด อาจจะมีบ้าง เบ้าโช้คไม่มีสนิมค่ะ ขาคมตัว คานด้านข้างนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขขาโคมไฟไม่มีแตกหักนะคะ โคมไฟยังเป็นชุดโคมไฟเดิมอยู่นะคะคานหน้าไม่มีรอยยุบรอยดึงคานเดิมนะคะ หมายเลขสามอยู่ตรงนี้เลยบ่งบอกคานเดิมของเขาไม่มีรอยบิดเบี้ยวผิดรูปเลยนะคะฝาหรือขาโคมไฟนะคะ ไม่มีรอยแตกหักเช่นกันทั้งสองฝั่งเลยนะ เบ้าโช้คตรงนี้ไม่มีสนิมค่ะ สภาพสวยเดิมมาก ฝากระโปรงค่ะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะ สภาพสวยแบบนี้ไล่ขึ้นมาให้ดูทีละตำแหน่ง สติกเกอร์ต่างๆ มอกต่างๆ ยังอยู่จุดเดิมนะคะ นี่ไล่มาเนียนๆ สวยๆ แบบนี้น่าใช้งานมากๆค่ะพี่ๆ หรือจะเป็นแผ่นกันความร้อนก็ยังใหม่ใช้งานได้อีกยาวนะคะ แบตเตอรี่ถ้าถึงรอบเปลี่ยนหนูเล็กเปลี่ยนให้เลย ออกรถกับหนูเล็กเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ค่ะ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยอ่ะถ้ากลัว ถ้ากลัวปี สองพันสิบเจ็ด เดี๋ยวแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น โล ซ่อมศูนย์โตโยต้าได้เลยนะพี่ๆขาสำหรับพี่ๆที่สนใจอยากได้คันนี้เป็นเจ้าของแล้วอยากได้ของแถมตามที่หนูเล็กแจ้งไป ติดต่อเข้ามาเบอร์ด้านล่างนี้แล้วบอกว่าดูคลิปน้องหนูเล็กมาให้หนูเล็กเป็นคนดูแลนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ที่ หกพัน รายได้ขอสัก หมื่นสามพัน ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบเลย ใครสนใจคันนี้ติดต่อสายด่วนมาได้เลย ที่สำคัญกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วย ข้างหน้ามีรถสวยๆมาแนะนำอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ